สวัสดีครับผมพิสิทธิ์ กิรติการโกลกับรายการคดีเด็ด คดีเด็ดวันนี้ท่านจะได้พบกับ สรุปแล้ว งานนี้น้องเมียชะตาดีแต่พี่เขยชะตาขาด
ขอขอบคุณ
ขากลับถามมันก่อนไหมจำทางกลับได้หรือเปล่า ไม่ใช่ไปโผล่อีกทีพม่านะ
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจอย่าลืมให้คนซ้อนไปเสียค่าปรับที่โรงพักด้วยนะ
ขอขอบคุณ
หลังจากวันนั้นปลาดุกคงเบื่ออาหารเม็ดไปอีกนาน
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจก็บอกน้องเข้าไปสิว่าน้องน่ะขี้ตัวเบเบขี้ตัวตาลาลา
ขอขอบคุณ
ดีนะที่คุณตำรวจกู้ได้ไม่งั้นล่ะได้ใส่เฝือกทั้งตัวแน่
ขอขอบคุณ
น้องขอทานมาคราวหน้าก็ถือผัดซีอิ๊วมาด้วยนะ ฉีดมาก็ปรุงเลยอร่อย
ขอขอบคุณ
ว่าแต่บรรลือทำไมเหมือนกับสุชาติขนาดนี้ล่ะครับหลวงพ่อ
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจจะโกรธใครดีระหว่างโกรธน้องที่มาจับกับโกรธเพื่อนที่มาดึง
ขอขอบคุณ
เอาหน้าเจ็บยังไงแต่ก็ได้เป็นพระเอกคุ้ม
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจกลัวทำไม ปืนมีลูกไม้ก็มีลูกไม่เคยได้ยินเหรอลูกไม้
ขอขอบคุณ
เรื่องนี้สงสารน้องเต่าเมายาแย่
ขอขอบคุณ
สรุปแล้วเรื่องนี้เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายถีบเพื่อน
ขอขอบคุณ
อ๋อทำงานกะนี้ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่มันจะลีลีหน่อยใช่ไหม
ขอขอบคุณ
ดีนะแหกโค้งเดียวกันไม่งั้นละหาถึงเช้า
ขอขอบคุณ
ไฟไหม้คราวนี้ได้ครองสองตำแหน่งเลยนะ ตำแหน่งหนุ่มโสดกับขวัญใจเพื่อนบ้าน
ขอขอบคุณ
เกือบไปแล้วคุณตำรวจ ว่าแต่ดีใจหรือเสียใจเนี่ย
ขอขอบคุณ
สรุปแล้วลุงคนนี้ขวัญอ่อนแต่คอแข็ง
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจลองออกไปเช็คเงากลางแดดอีกทีซิยังมีอยู่หรือเปล่า
ขอขอบคุณ
ไอ้หนูเอ้ยปล่อยตังยายเถอะสงสารยาย
ขอขอบคุณ
ดีใจเหอะคุณตำรวจปืนมีลูกแสดงว่าปืนไม่เป็นหมัน
ขอขอบคุณ
นอกจากอัมพาตแล้วระวังความดันไว้ด้วยนะยายดันทุรังสูง
ขอขอบคุณ
กินไปสักขนาดนั้นสามีออกจากคุกแล้วจะตื่นไหมเนี่ย
ขอขอบคุณ
พี่ขอแนะนำถ้าวันหลังอยากวิ่งเร็วๆนะถอดทองกองไว้ก่อนสิ
ขอขอบคุณ
ลูกค้าหายหมดขนาดนี้ต้องไปเรียกตำรวจต้นเหตุมาอุดหนุนแล้วล่ะป้า
ขอขอบคุณ
ท่านผู้กำกับถ้าคุยกับเด็กเองน่ะรู้เรื่องไปนานแล้ว
ขอขอบคุณ
หันหน้าออกอย่างนี้ก็ดีเจอคนรู้จักก็ทักได้เลย
ขอขอบคุณ
งานนี้ไม่ใช่สาวน้อยตกน้ำแต่เป็นสาวมากเลยตกน้ำ
ขอขอบคุณ
อ้าวตกลงไม่ใช่ Kadeedet แต่เป็นคดีเป็ด
ขอขอบคุณ
แม้ถ้าเป็นเกมโชว์นะตอบผิดอย่างนี้อดเปิดป้ายเลย
ขอขอบคุณ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องคอหมูย่างสักชิ้นก่อนไหมคุณตำรวจ
ขอขอบคุณ
อย่างนี้เขาเรียกผายลมฮีโร่ผายปุ๊บจับได้ปั๊บ
ขอขอบคุณ
น้องพี่ตำรวจคงอยากบอกว่าแปะอย่างนี้พี่โป้งจริงๆด้วย
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจถ้าป้าเขาไม่เอาก้นขึ้นมาเขาจะหายใจทางไหนล่ะ
ขอขอบคุณ
โธ่น้องจะอายทำไมฉี่ก็ของเรารถก็ของเรา
ขอขอบคุณ
ลุงแค่ค่าปรับยังไม่เข้าใจไอ้ที่สอบได้เป็นพันคะแนนลอกเข้ามาแง่แง่
ขอขอบคุณ
หมดคดีแล้วสำหรับเสาร์นี้พบกับผมและรายการคดีเด็ดได้ใหม่เสาร์หน้าสวัสดีครับ